สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงครับ EP นี้ผมจะขอมาทำการพยากรณ์ดวงครึ่งปีหลังเกี่ยวกับการงานการเงินว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะมีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างและมีเหตุการณ์อะไรที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องระมัดระวังกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วทั้งพิธีเจริญพุทธมนต์ฝ่ายพระสงฆ์นะครับหรือว่าจะเป็นพิธีฝ่ายอาจารย์ฆราวาสนะครับที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวว่านและสายเสน่ห์คุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาสีผึ้งไปเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยลูกค้ามากก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทั้งนี้นะครับแอดมินเราจะมีเคล็ดลับในการใช้สีผึ้งเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งจิตสมาธิการใช้นิ้วทาสีผึ้งให้ตรงตามความหมายนะครับเช่นเข้าหาครูบาอาจารย์ใช้นิ้วอะไรเข้าหาเจ้านายเสริมการงานใช้นิ้วอะไรหรือว่าการเรียกลูกค้าเรียกเงินใช้นิ้วอะไรตรงนี้เราจะมีเคล็ดลับการใช้สีผึ้งให้กับคุณผู้ฟังแน่นอนครับเอาเป็นว่าใครสนใจสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับก่อนที่เราจะไปดูดวงวาสนาการเงินเรามาเริ่มต้นดูกันในส่วนของดวงวาสนาการงานกันก่อนนะครับชาวราศีมังกรนะครับคุณมีดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานหลักนะครับเริ่มต้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานเนี่ยจะย้ายออกจากเรือนปัตตนิมาอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับยาวไปจนถึงวันที่27สิงหาคมนะครับช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามานั่นเองนะครับชาวราศีมังกรนะครับจะมีข่าวดีในเรื่องงานที่มาจากแดนไกลนะครับโดยเฉพาะใครที่ต้องการจะเดินทางไกลไปต่างประเทศทำงานด้านต่างประเทศอันนี้ดีเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาหรือว่าการทำงานนะครับส่วนใครที่ไม่มีการทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานด้านต่างประเทศก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ท่านจะมีการตัดสินใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเข้ามานะครับหลายท่านก็มีโอกาสย้ายงานใหม่นะครับปรับในเรื่องของที่นั่งทำงานใหม่นะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการได้โยกย้ายตำแหน่งด้านหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเรียกว่าเป็นการปรับตำแหน่งนะครับก็ถือว่ามีโอกาสวาสนาดีนะครับในช่วงนี้แต่แน่นอนดาวการงานมาตกมรณะนะครับในเรื่องเสียหายมันก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องงานบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆมีความเซ็งบางอย่างในตนเองเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่19มิถุนายนนะครับไปจนถึงวันที่23ตุลาคมเป็นเวลาทั้งหมด 126 วันดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรถึงแม้จะตกเรือนการเงินนะครับแต่ว่าจะมีการเรียกว่าพักองศาเดินถอยหลังชาวราศีมังกรเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะต้องอาศัยแรงกายแรงใจพยายามหาแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังบวกให้กับตนเองนิดนึงเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นนะครับรู้สึกว่าจะค่อนข้างอ่อนแรงนะครับเป็นการเดินถอยหลังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างในชีวิตที่ผ่านมาในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับแต่ยังไงดาวยังคงตกเรือนการเงินยังคงวาสนาดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในส่วนของดวงการเงินแต่ว่าเรื่องการงานหากอยากจะสำเร็จสมหวังดีดาวประจำตัวตกบ่อเงินบ่อทองแล้วนะครับแต่ว่ามันเดินถอยหลังก็อาจจะต้องอาศัยแรงกายแรงใจอย่างที่บอกเลยฮึดสู้เข้าไว้ครับทุกอย่างมันจะสำเร็จดีเนาะนะครับและกลับมาในเรื่องของดาวการงานอย่างที่บอกเลยนะครับช่วงของวันที่1กรกฎาคมจนถึง27สิงหาคมเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับพอมาในช่วงของวันที่27สิงหาคมนะครับไปจนถึงวันที่28กันยายนดาวพระศุกร์เนี่ยจะมีการโคจรที่ค่อนข้างวิปริตเหมือนกันกับดาวประจำตัวคือพักองศาเดินถอยหลังแต่การเดินถอยหลังเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะก็คือถอยหลังมาอยู่ที่เรือนปัตตนิและเล็งมาที่ตัวนะครับดาวการงานถอยหลังออกจากเรือนมรณะนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนอกจากจะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องทบทวนตนเองนะครับในหลายๆอย่างที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานก็มีโอกาสจะกลับมาปัดฝุ่นโครงการโปรเจกต์เดิมที่มันทำไม่สำเร็จเนี่ยต้องกลับมาปัดฝุ่นละนะครับซึ่งนะครับดาวการงานเล็งมาที่ตัวเนี่ยมีโอกาสได้งานเก่านะครับใครที่ต้องการสมัครงานหางานใหม่นะครับลองกลับไปบริษัทเดิมนะครับหรือว่าอาชีพเดิมงานเดิมสายงานเดิมที่เคยทำดูมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังนะครับแต่แน่นอนใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานตามที่ผมบอกช่วงนี้ในเรื่องงานเนี่ยนะครับดาวเดินถอยหลังให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนะครับบางทีเรามองอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนมันไม่ค่อยถนัดการตัดสินใจจึงมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับและมาในช่วงของวันที่ 28 กันยายนนะครับไปจนถึง 3 พฤศจิกายนดาวการงานจะโคจรย้ายมาตกมรณะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะครับใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะครับในช่วงที่ผมบอกข้างต้นนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนงานเหมือนเดิมนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอแต่ถ้าเกิดใครที่เปลี่ยนงานแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากนี้ไปก็ให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำในส่วนของความรับผิดชอบของท่านนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเราซะทีเดียวนะครับแต่ยังไงผมยังย้ำเหมือนเดิมว่าดาวประจำตัวท่านไปตกเรือนการเงินนะครับมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องงานเหนื่อยก็พักนะครับผมกลับบ้านมามีความสุขกับคนในครอบครัวไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาเครียดแต่ถึงเวลาทำงานเราก็ทำเต็มที่ตามกำลังตามความสามารถของเราดีกว่าอย่าเก็บมาเครียดเลยนะครับผมและในช่วงของวันที่3พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดาวการงานท่านจะย้ายโคจรมาอยู่ที่เรือนภพแห่งความสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีมังกรช่วงที่ดวงวาสนาการงานท่านดีจริงๆก็คือตั้งแต่3พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดาวทำมุมตีโกนถึงลัคนา ชาวราศีมังกรนะครับมีเกณฑ์จะกลับมาโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทำธุรกิจส่วนตัวที่ผ่านมาต้องยอมรับว่านะครับสภาวะแวดล้อมเรื่องงานไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเลยอันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปมันจะกลับมาลืมตาอ้าปากมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จความโด่งดังต่างๆก็จะมีเข้ามาเรียกว่าทำอะไรนะครับโชคชะตาก็จะเข้าข้างท่านมีความสำเร็จเข้ามาเสมอนะครับและยิ่งในช่วงของวันที่1ธันวาคมนะครับดาวการงานจะโคจรกลับมาอยู่บ้านตนเองเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบปีนี้เลยที่ดาวการงานโคจรกลับมาอยู่บ้านเพราะฉะนั้นนะครับความเหนื่อยล้าความทุกข์ใจต่างๆมันมาลายหายสิ้นไปหมดแล้วนะครับจากนี้ไปมันคือความสำเร็จและความมั่นคงและโอกาสในการสร้างตัวโดยเฉพาะใครที่เป็นพนักงานประจำนะครับช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างลุ่มๆดอนๆนะครับเรื่องงานอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับมีความลำบากในการทำงานแต่จากนี้ไปมันคือโอกาสดีที่ท่านจะสร้างความสำเร็จให้แก่ตัวท่านนะครับหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสจะสำเร็จสมหวังมีโอกาสได้เลื่อนยศขั้นตำแหน่งมีการพิจารณาเรื่องของตำแหน่งงานเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปในเรื่องงานโอกาสท่านมาแน่นอนนะครับและยิ่งในช่วงของวันที่ 26 ธันวาคมนะครับดาวการงานจะโคจรไปอยู่เรือนภพโชคลาภลาภะนะครับเป็นช่วงที่จะมีโชคใหญ่ในช่วงสิ้นปีอาจจะได้ในเรื่องของโบนัสค่าคอมนะครับอาจจะได้ในเรื่องของข่าวดีนะครับเจ้านายหัวหน้าอาจจะเห็นถึงความตั้งใจความพยายามของเรานะครับยังไงช่วงของปลายปีนี้นะครับชาวราศีมังกรมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังในเรื่องงานแน่นอนนะครับผมแต่ในช่วงของต้นครึ่งปีแรกนะครับอาจจะต้องมีความเหนื่อยเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ยังไงผมเชื่อว่าชาวราศีมังกรเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชนะครับหาโอกาสไปบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับด้วยรูปลักษณ์แห่งงูหรือว่าพญานาคที่กินหางตนเองเนี่ยคนโบราณเชื่อว่าใครที่บูชาบ่วงนาคบาศจะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานจะสำเร็จสมหวังดีช่วงของต้นครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับดาวการงานไปตกมรณะอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับบ่วงนาคบาศเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องรางที่เสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยยังเป็นอาวุธช่วยป้องกันภัยปัดเบาอุปสรรคปัญหาให้แก่ผู้ที่ครอบครองอีกด้วยอย่างไรหามาบูชาดูละกันนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวราศีมังกรหาโอกาสไปถวายน้ำดื่มสะอาดในวันศุกร์สัก21ขวด21แพ็คหรือไม่ก็เป็นเงินบริจาคก็ได้นะครับใส่ซองทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข21ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนดวงการเงินชาวราศีมังกรนะครับแน่นอนอย่างที่บอกในต้นคลิปเลยนะครับดาวประจำตัวท่านไปตกเรือนการเงินนะครับอยู่ยาวปีประมาณ2ปีนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับความเหนื่อยต่างๆเนี่ยมันมีมากนะครับแต่ เรื่องเงินเนี่ยโอกาสในการหาทรัพย์ หรือว่าเรื่องของการเรียกโชคเรียกลาภเข้าหาตนเองเนี่ยมันก็มีไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คำคมเขาบอกนะครับทำงานใหญ่ใจต้องถึง ถ้าเกิดอยากได้เยอะก็ต้องเสียสละเหนื่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดาวประจำตัวไปตกเรือนการเงินเขาเรียกว่าตกบ่อเงินบ่อทองชาวราศีมังกรมีเกณฑ์จะร่ำรวยจากนี้ไปอีก2ปีนะครับโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนี้นะครับการเงินท่านเด่นนะครับเนื่องจากว่าดาวพระราหูยังคงอยู่เรือนพันธุเสวยตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคชาวราศีมังกรนะครับท่านจะมีโชคดีด้านการเงินยาวไปจนถึงวันที่17ตุลาคมนะครับดาวการเงินท่านยังคงอยู่ดีและอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะนะครับราชาโชคกับเทวีโชคอยู่ด้วยกันย่อมดีแก่ดวงชะตาโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะค้าขายร่ำรวยนะครับช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้ในเรื่องของตำแหน่งช่วงปลายปีอย่างที่ผมบอกแล้วก็เรื่องของเงินเดือนหรือว่าโบนัสค่าคอมต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรไว้ล่วงหน้านะครับส่วนในเรื่องสิ่งที่อาจจะต้องระวังเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างเห็นผมพูดแต่เรื่องดีๆอะไรที่ไม่ดีมีบ้างไหมพูดบ้างซินะครับจริงๆแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าไม่มีดาวอริมรณะวินาศมาทับเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความทุกข์ใจด้านการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกข์ใจมากเหมือนกับเรื่องการงานแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือดาวประจำตัวท่านนั่นแหละมีการพักองศาถอยหลังเพราะฉะนั้นนะครับมันคือเรื่องเกี่ยวกับตัวท่านทั้งหมดเลยนะครับตัวท่านเนี่ยเป็นตัวควบคุมทั้งหมดเลยถ้าเกิดท่านนะครับฮึดสู้อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ยอมแพ้ต่อความเหนื่อยความยากอุปสรรคปัญหาต่างๆมันมีเข้ามาผมไม่เถียงท่านกำลังเผชิญกับสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคในชีวิตแต่อยากให้สู้ต่อไปเถอะดาวประจำตัวตกเรือนการเงินแล้วเรียกว่าตกบ่อเงินบ่อทองมีเกณฑ์จะร่ำรวยแน่นอนนะครับหลังจากครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไปจริงๆยาวไปอีกประมาณ2ปีเลยทีเดียวเนาะยังไงส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับหาเป็นหินแก้วไหมทองบูชาติดตัวนะครับแก้วไหมทองเนี่ยจัดเป็นวัตถุมงคลที่คนโบราณเนี่ยมีความเชื่อและศรัทธานะครับเพราะว่าแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับคนโบราณเชื่อว่าเป็นเส้นผมของพระแม่ธรณีที่ประทานให้กับผู้ที่มีบุญญาบารมีนะครับด้วยลักษณะที่เป็นหินใสและมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในเขาเชื่อว่าจะช่วยเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยความมั่งคั่งเป็นการเปิดดวงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีมังกรหาเป็นหินแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้ด้วยจะเสริมดวงของท่านได้นะครับและในส่วนของการทำบุญเสริมดวงนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างนะครับชำระค่าไฟนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟได้หมดเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการยังไงก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสำหรับชาวราศีมังกรนะครับสวัสดีครับ